สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงชะดาวจางวังกรค่ะหมอจบแพทยศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและเป็นแพทย์วิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะเป็นที่รู้กันดีนะคะว่าปัจจุบันนี้เราจะต้องหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงค่ะโดยที่เราจะต้องนอนหลับพักผ่อนกันอย่างเพียงพอใช่ไหมคะนอกจากนี้จะต้องมีการออกกําลังกายที่เหมาะสมและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วย แต่ปัจจุบันคำถามคือเราทําแบบที่หมอว่าไปได้ไหมคําตอบคืออาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างถูกไหมคะเพราะด้วยวิถีชีวิตที่เราจะต้องเร่งรีบนะคะรวมไปถึงเวลามันกระชั้นหลือเกินทําให้เราเนี่ยต้องนอนดึกด้วยการออกกําลังกายโอ้ยแทบจะไม่มีเลยทีเดียวรวมไปถึงการรับประทานอาหารค่ะหลายท่านนะคะมีอะไรให้ทานก็ทานทานไปเหอะประมาณนั้นถูกไหมคะก็เลยทําให้เราเนี่ยได้รับประทานสารอาหารนะคะที่ไม่สมประกอบพูดง่ยายๆก็คือคุณค่าทางอาหารเนี่ยมันไม่ครบถ้วน เองและรูปแบบในการใช้ชุดแบบนี้เองค่ะที่ทําให้ระบบสุขภาพเมตาบอลิกนะคะของเราเสียไปค่ะแล้วก็มีคําถามนะคะว่าในเรื่องของสุขภาพทางด้านเมตาบอลิกหรือเมตาบอลิกเทลนั้นเป็นเรื่องของการเผาผลาญอาหารเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรูปร่างให้ได้สัสดส่วนเท่านั้นหรือเปล่าคําตอบคือไม่ใช่นะคะหลายท่านเข้าใจผิดค่ะว่าพอพูดคําว่าเมตาบอลิกเนี่ยต้องเป็นการเผาผลาญเป็นเรื่องของรูปร่างเท่านั้นจริงๆไม่ใช่เลยนะคะจริงๆหมายถึงเรื่องของทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ในเรื่องของการทํางานของร่างกายค่ะการทํางานของร่างกายเชน่นในเรื่องของระบบของน้ําตาลเนี่ยนะคะเวลาที่เรารับประทานอาหารเข้าไปหลายท่านสังเกตไหมคะว่าทาไมรับประทานอาหารเหมือนกันเลยขาดจานเดียวกันขนาดเท่ากันเลยแต่คนนึงนะคะกลายเป็นว่าระดับน้ําตาลในเลือดสูงในขณะที่อีกคนเนี่ยปกติดียังไม่จบแค่นั้นค่ะเรื่องของระดับไขมันในเลือดก็เชน่นเดียวกันค่ะหลายคนตัวพร้อมบางมากเลยแต่ในเส้นเลือดนั้นมีไขมันอุดตันอยู่เพียบเลยนั่นก็คือเรื่องราวของสุขภาพทางด้านเม อีชบเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นค่ะจริงๆถ้าเราจะพูดว่าเรื่องของเม t าบอ l i c เนี่ยจะเป็นเรื่องของการจัดการสารอาหารในหลอดเลือดนั่นเองนะคะคราวนี้การจัดการสารอาหารในหลอดเลือดคืออะไรค่ะก็คือว่าร่างกายของเราเนี่ยจะมีกลไกนะคะในการควบคุมดูแลค่ะเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปแล้วอาหารจะถูกย่อยแล้วก็ถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดใช่ไหมคะคราวนี้ค่ะร่างกายจะมีกลไกนะคะในการนําสารอาหารที่อยู่ในเลือดเหล่านั้นค่ะเข้าสู่เซลล์เนื้อเยื่อต่างๆไปใช้งานนั่นเองแต่ปัญหาคือว่าบางคนเนี่ยการ นำเข้าสู่เซลล์ตรงนี้ผิดปกตินะคะทําให้มีระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยค้างสูงขึ้นทําให้มีระดับไขมันในเลือดเนี่ยค้างสูงขึ้นก็ทําให้เกิดโรคตามมาไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานนะคะภาวะไขมันในเลือดสูงร่วมไปถึงส่งผลให้เส้นเลือดเสื่อมลงเป็นภาวะความดันโลหิตสูงอีกด้วยนะคะ และหนึ่งในสารอาหารนะคะที่จะทําให้เรามีเมตาบอลิกเฮลหรือสุขภาพเมตาบอลิกที่ดีนะคะหรืออีกในหนึ่งก็คือการจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือดที่ดีก็คือกลุ่มสารอาหารที่เรียกว่าแอนโทไซยานินค่ะแอนโทไซยานินนั้นจะพบในพืชผักที่มีสีม่วงสีน้ําเงินเข้มนะคะเช่นกลุ่มเบอร์รี่นะคะกลุ่มทันยพืชต่างๆแต่ก็โชคร้ายเหลือเกินค่ะว่าในฝั่งประเทศไทยอย่างเมืองร้อนอย่างเราเนี่ยจะพบผลไม้พืชผักกลุ่มนี้ที่น้อยหน่อยเนาะและก็มีงานวิจัยคะ่ะที่กล่าวถึงชัดเจนเลยนะ ะคะว่าหากจะรับประทานแอนโทไซยานินเพื่อให้มีประสิทธิผลในการดูแลจัดก,การหลอดเลือดเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า200มิลลิกร,รัมต่อวันนะคะ และไม่เพียงเท่านั้นค่ะแอนโทไซยานินที่มีประโยชน์ที่ให้การดูดซึมดีนั้นจะต้องเป็นกลุ่มที่เรียกว่าไซยานนดินเดลฟินนดินนะคะซึ่งจะอยู่ในกลุ่มข้าวสีนินหรือว่าแบล็ k ไรซ์รวมถึงพืชน,นะคะแบล็ k c คอ r ์เรนบิลเบอรี่นะคะเป็นพืชผลที่เราเคยเห็นกันสีม่วงๆดำๆนะคะผลเล็กๆซึ่งหารับประทานยากแถมราคาสูงด้วยใช่ไหมคะต้องบอกว่าขั้นแรกเนี่ยกว่าจะรับประทานได้ก็โอ้โหยากเหลือเกินราคาสูงเหลือเกินขั้นที่2ก็คือว่าจะต้องได้ปริมาณที่เหมาะ สมมีการดูดซึมได้ดีในรูปแบบไซยาดีดีนเดลฟินิดีนอีกโอ้โหยากจังเลยจะทำอย่างไรดีค่ะคำตอบก็คือว่าก็ยังมีนะคะตัวช่วยก็คือสารสกัดนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกลุ่มแอนโทไซยานินก็มีส่วนช่วยเหมือนกันเพื่อที่ว่าสําหรับใครนะคะ ถ้าต้องการจะมีเม็ดทับลิกเฮลหรือว่าสุขภาพเม็ทับลิกที่ดีเพื่อให้มีการจัดก,การหลอดเลือดที่ดีมีสารอาหารในเลือดที่ดีเข้าสู่เซลล์ได้ดีเพื่อที่ให้เซลล์เนื้อเยื่อของเราเนี่ยสามารถนะคะใช้พลังงานสามารถนําอาหารที่ได้สารอาหารที่ได้จากร่างกายเนี่ยมาสร้างประโยชน์ได้อย่างแท้จริงรวมถึงเป็นการดูแลหัวใจตับทางเดินอาหารแล้วนะคะเราจะต้องเลือกรับประทานนะคะกลุ่มสารอาหารแอนโทไซยานินค่ะ